สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ หวานสบายดีค่ะ episode นี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากตัวอย่างในเรื่องเทียบท้าปฐพีนะคะ เวอร์ชั่นละครในตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ พวกเราจะเห็นว่าชีวิตของฮวาชุนหรานนะคะกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลยทีเดียว นางถูกเหมือนกับชาวบ้านนะคะสองคนนะที่กำลังจะทำร้ายอยู่ในโรงเตี๊ยมเนาะเป็นโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในโรงเตี๊ยมแห่งนั้นก็บังเอิญมีหวงเฉาอยู่ด้วยนะคะ แล้วใครล่ะที่เป็นคนร้ายที่มาทำร้ายฮวาชุนหรันนะคะ เขาทำเพื่ออะไร ก็จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะคะ ในเวอร์ชันละครก็คือฮวาฉุนหรานก็มีความอยากที่จะขึ้นเป็นซื่อจื่อคือเป็นอ๋องนะคะ คนต่อไปของโยโจ แล้วนางมีสิทธินะ เพราะว่านางก็เป็นลูกรักนะคะ ลูกสาวอันเป็นที่รักของท่านอ๋องโยโจ แล้วพวกเราจะเห็นว่ามีญาติพี่น้องของนางบางคนนะคะ ที่เป็นผู้ชายก็มองนางตาขวางเลยประมาณว่าอิจฉาในความรักที่ท่านอ๋องของโยโจมีให้กับ มีให้กับฮวาฉุนหรานนี่แหละ ซึ่งตัวนี้นะคะอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้ที่เป็นผู้บงการคนให้มาฆ่าฮวาฉุนหรานนะคะ แต่ว่าบนเหวยป๋อไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะ เขาวิเคราะห์บทละครมาว่าผู้ที่จัดฉากสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมาก็คือหวงเฉานะคะ โอ้ยตายละ มาใส่บทอะไรให้หวงเฉาของแอดหวานเนี่ย เอาละค่ะ ทำไมเขาคิดแบบนั้นนะคะ หวานจะเล่าให้ฟัง คือบนเหวยป๋อนะ เขาเขียนไว้ว่า คือสำหรับตัวตนนะคะ เขาอ้างไปถึงว่าตัวตนที่แท้จริงของนางเอกของพวกเราณตอนนี้ในละครเนี่ย มันก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนเรื่องราวในละครมันก็ยังมีอีกหลายปมที่ ที่มันจะไป ลงจุดตอนจบที่ตรงไหนนะคะ อย่างบทของพี่ชายของนางเอกที่เพิ่งจะปรากฏตัวออกมาก็เช่นเดียวกัน ก็อาจจะโดนล้างเกมไปโดยอี้อูหยวนก็ได้นะคะ คือไปพร้อมๆกับท่านพ่อของนางเอกเลย คือท่านอ๋องของชิงโจว ซึ่งณจุดนั้นพวกเราจะต้องรอติดตามชมนะคะ เอาละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พี่ชายของนางเอกเนี่ยในเวอร์ชันละครเขาได้ทดสอบเฮยเฟิงซีหรือว่าเฟิงหลานซีไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็มีความพึงพอใจกับว่าที่น้องเขยคนนี้มากนะคะ แล้วเขาก็ยอมรับคำว่าไปเฟิงเฮยซีในฐานะคนรักนะคะ คือเป็นคู่ที่ดีของเทียนเฉิงกันเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นนะคะก็ปรากฏตัวขึ้นมาขององค์หญิงฮวาฉุนหรันเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวนางจะมาตกหลุมรักนะคะ เฮยเฟิงซีทันทีที่ที่เห็นตัวเอาง่ายๆนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกคู่ค่ะ นางก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ว่าคู่ของนางอ่ะจะต้องอ่อนแอกว่านางค่ะ คือแข็งแกร่งต้องสู้นางไม่ได้ แต่ว่าต้องเป็นคนเก่งนะคะ แต่มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างในตอนที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นแหละค่ะ ที่ณโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งนะคะฮวาฉุนหรันเนี่ยนางกำลังที่จะได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะ แต่ว่ายังโชคดีที่นางก็คือหนีรอดมาได้นะคะ นางมีความกล้าที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ถึงแม้ว่านางจะโดนวางยาเรียบร้อยแล้ว แต่นางก็พยายามวิ่งนะคะวิ่งโซซัดโซเซไปจนถึงหวงเฉาค่ะ ซึ่งก็บังเอิญบังเอิญนะคะ มาอยู่ในโรงเตี๊ยมเดียวกัน แล้วหวงเฉาเนี่ยแค่สองคนนั้นเห็นหน้านะคะ ก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงแล้วค่ะ ก็คือหมายความว่าหวงเฉาสามารถกำจัดอันตรายได้นะคะ ทำให้ฮวาฉุนหรันเนี่ยมีชีวิตรอด แต่จุดอ่อนของหวงเฉาก็คือในสิบแผนการที่เขามีเนี่ยเจ็ดแผนการส่วนใหญ่แล้วจะมาจากหัวสมองของอี้อูหยวนนะคะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาดูกันในบทละครว่า <laughs> ไอ้ฉากตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดหวงเฉาเป็นผู้ที่ คิดแผนนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วนะคะ เขาคิดเองหรือว่ามีอี้อูหยวนเป็นผู้ที่บงการเขา แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีอี้อูหยวน อี้อูหยวนเขาก็ไม่ได้ต้องการให้หวงเฉาครองใต้ล่านะคะ ในเวอร์ชั่นที่เป็นละครเนี่ย เพราะว่าอี้อูหยวนมันอยากจะครองเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแผนณตรงนี้นะคะ แผนแบบสร้างฮีโร่ต่อหน้าสาวงาม ถ้าสมมุติว่าหวงเฉาเป็นผู้ที่ต้นเรื่องนะคะ เขาน่าจะเป็นแผนที่เขาคิดขึ้นมาเองมากกว่าอันนี้ อันนี้ส่วนนี้คือหวานคิดบนเวยป๋อนะคะ มีเหตุผลสนับสนุนความคิดของพวกเขาเนี่ยสอง สองเหตุผลค่ะ เหตุผลแรกก็คือการปรากฏตัวของหวงเฉาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บังเอิญเกินไปนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย หวงเฉาเขาอยู่ถึงจี้โจวไง มันไกลไง แต่ว่าด้วยความที่เขามีสายสืบเยอะนะคะ การที่จะมาดักพบหรือว่ามาทำความรู้จักกับฮวาฉุนหรันก่อน ก่อนที่เขาจะไปร่วมงานเลือกคู่เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากสำหรับเขานะคะ เรียกว่ามันเป็นเทคนิคขโมยตะโกนเพื่อจับขโมยค่ะ ดังนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ที่ทางหวงเฉาจะหาวิธีพบกับฮวาฉุนหรันล่วงหน้า แล้วก็สร้างสถานการณ์ที่เขาจะกลายเป็นฮีโร่เอาไว้ก่อนนะคะ เหตุผลประการที่สองก็คือหวงเฉาเนี่ยเป็นคนที่จะไม่หยุด ถ้าเขายังไม่บรรลุเป้าหมายของเขาค่ะ แล้วเป้าหมายของเขาณตอนนี้ก็คือจะต้องไปเจริญสัมพันธไมตรีกับรัฐโยโจให้ได้ คือเชื่อมสัมพันธ์โดยการแต่งงานกับฮวาฉุนหรันนะคะ ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีคำกล่าวเกี่ยวกับหวงเฉาแล้วก็ความทะเยอทะยานของเขาเอาไว้เช่นกันนะคะ คือคนมักจะพูดว่าหวงเฉาเนี่ยได้ทำสิ่งที่ไร้ยางอายมากมาย เพียงแค่ให้เขาได้บรรลุเป้าหมาย แต่จริงๆแล้วนะคะ ไอ้พล็อตเรื่องตรงนี้อ่ะจากเว่ยป๋อเนี่ยหวานไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ชีวิตเขาในการขึ้นเป็นใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วก็เกิดจากครอบครัวที่สูงสักมากๆสุดๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาลดตัวมาใช้แผนแผนแบบอย่างนี้เออแผนสร้างตัวเองเป็นฮีโร่ต่อหน้าสาวงามนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีชาติกำเนิดที่ไม่ค่อยสูง แล้วถึงจะใช้แผนนี้กับผู้หญิงที่มีชาติกำเนิดสูงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบทละครมันมาแนวเนี้ยมันก็จะลดคุณค่าของหวงเฉาของแอดวานลงไปนะคะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วหวงเฉาเขาจะหยิ่งมากแล้วก็การกระทำแบบนี้ไม่น่าจะอยู่ในหัวของเขานะคะ น่าจะเป็นสำหรับหวานหวานคิดว่าน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องของ ของตัวของฮวาฉุนหรานมากกว่าค่ะ ที่กลัวว่าฮวาฉุนหรานจะขึ้นนั่งเป็นซื่อจื่อของโยโจ ก็เลยส่งคนมา มาลอบสังหารซะก่อนนะคะ อันนี้คือความคิดของหวานค่ะ ก็เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคะ บทของหวงเฉามันจะไปทางไหน เพราะว่าตอนนี้หวงเฉาไม่มีคู่คิดที่แท้จริงแล้วนะคะ หวงเฉาต้องใช้คำว่าเจ้าคืออี้อูหยวนเนี่ย คือกำลังจะช่วยเขาให้ได้ใต้ล่าของข้ามาใช่ไหม ก็คือ หวงเฉาเข้าใจว่าใต้ล่าที่อี้อูหยวนจะมาช่วยเขาเพื่อให้ได้เนี่ยมันเป็นใต้ล่าของข้าคือของหวงเฉานะคะ ก็เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรนะประเด็นนี้ค่ะ โอ้โห น่าสนใจมากทีเดียวนะคะ บทละครมันจะพาเราไปถึงจุดไหนแล้วมันจะสุดไหมเนี่ย มันสามารถจะตอบคำถามนี้ของพวกเราได้ไหมนะคะ เอาละค่ะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ พบกับหวานได้ใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ